ก็ถามตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าเราหยุดไปล่ะลูกค้าที่เราเคยขายมาเนี่ยรายได้ที่เราเคยได้มาเนี่ยเรายังมีอยู่ไหมคือช่วงนั้นคือเราไม่เข้าใจระบบ MGM ของศรีกรุงก็เลยไม่คิดที่จะชวนใครเข้ามาซึ่งเป็นความคิดที่คิดผิดมากๆในตอนนั้นแต่สุดท้ายก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าถ้าเราชวนคนเข้ามาเนี่ยเราจะได้อะไรก็เลยเริ่มศึกษาลงมือทำแล้วก็ฝึกฝนตัวเองแนะนำคนมาตลอดเริ่มแรกก็ไม่มีใครเข้ามานะครับคน2คน3คนหลังๆก็เริ่มมีคนตามเข้ามาตามเข้ามาจากรายได้เดือนหนึ่งเราพันกว่าบาทก็เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นว่าระบบ MGM นี่แหละตอบโจทย์ของเราได้ในอนาคตแน่นอนวันนี้เราแนะนำสมาชิก1คนเราได้ 1% ก็จริงแต่เราลืมว่าถ้าเราแนะนำ100คนล่ะแนะนำ1,000คนล่ะ 1% มันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดปัจจุบันนะครับก็เป็นสมาชิกระดับ1บวกก็ทำยอด12 ล้าน 3 เดือนจากเริ่มต้นในวันนั้นเราเริ่มที่คนเดียวรายได้เดือนแรก 1,200 กว่าบาทถ้าผมท้อในวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ไม่มีโอกาสที่จะมีรายได้เดือนละแสนปีละเป็นล้านจากระบบ MGM ของศรีกรุงการที่ผมเก็บเล็กผสมน้อยนี่แหละส่งผลให้ผมมีรายได้หลักแสนต่อเดือนหลักล้านต่อปีจากระบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ในปัจจุบันนี้เริ่มต้นตั้งแต่แนะนำคนแรกคนที่1คนที่2ไปเรื่อยๆเนี่ยอนาคตยังไงก็สำเร็จทุกคน ไม่มีใครที่ไม่สำเร็จในระบบ MGM ของศรีกรุงถ้าคุณตั้งใจจริง ผมทำได้คุณก็ทำได้